ทุกท่านนะครับ สวัสดีในวันหยุด วันครอบครัวนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ใช่ไหมวันอาทิตย์ถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวกลัวหลงวันอีกนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่มีใครที่ เพิ่งจะเริ่มเข้ามาในครอบครัวโอเคปี้ ไม่ถึงอาทิตย์บ้างครับ มีไหมเอ่ย พิมพ์9ให้ผมหน่อย ครับ มีไหมครับที่เข้ามา โอเคยินดีต้อนรับ คุณสาวนะครับคุณสาวตรังนะครับโอเคสักหนึ่งอาทิตย์เนาะ คุณวิทยานะครับโอเคคุณ ธัญญานี่รู้สึกว่า เคยเห็นแล้วโอเคประมาณอาทิตย์นะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีนะครับอยากทราบนิดนะครับพิมพ์มาหน่อยนะว่าที่เข้ามาในครอบครัวโอเคแฮปปี้เนี่ยเข้ามาในเรื่องของ รายได้หรือว่าเรื่องสุขภาพเปิด ใจด้วยอะไรครับถึงได้เข้ามาในธุรกิจครอบครัวโอเคแฮปปี้ครับทั้งสามท่านลองพิมพ์มาหน่อย ลองพิมพ์มานะครับว่าเปิดใจด้วย ธุรกิจรูปแบบธุรกิจหรือว่าเรื่องราวของสินค้านะครับหรือว่ารักผู้แนะนำมากเลยนะครับไปไหนไปกันอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ยังเดี๋ยวรอ พี่ๆน้องๆนะครับเข้ามาเพิ่มเติมกันตอนนี้ยังมี41 ล้านท่านอยู่
สาธุ
ทั้งสองอย่างเลยทั้งสองอย่างนะครับโอเคสวัสดีวรดานะครับ สุขภาพโอเคคุณวิทยาเข้ามาด้วยเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพและรายได้โอเค โอเคครับ เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ผมนี่เป็นเมื่อวานนี้ก็นั่งไปหลังจากที่ได้ไปคุยกับทางพี่เจมส์พี่อรชนนะครับอย่างที่ผมบอก ผมต้องทำให้เกิดครับโอเคแฮปปี้ในเรื่องของกระแสนะครับแล้วก็วางแผนการทำงานกับทางพี่เจมส์เขาว่าจะให้มาช่วยในเรื่องของ การทำสตูดิโออะไรในอนาคตนะครับที่วางไว้อย่างคอนเซ็ปต์ที่บอกว่า ต้องการให้คนสนใจธุรกิจและมาเสพติดสินค้า ทุกท่านครับที่อยู่ในครอบครัวโอเคแฮปปี้แน่นอนครับวันนี้เราฟังทุกวันเลยโดยเฉพาะเรื่องราวของสุขภาพและรู้เลยครับอย่างเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับทางพี่เจมส์ครับพี่อรชรจริงๆแล้วส่วนมากคนไม่รู้เรื่องราวโอเมก้า3เรื่องราวของโอเมก้า3นี่เยอะมาก ไม่รู้สาเหตุของการเจ็บป่วยหรือว่าปัญหาของสุขภาพที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเกิดจากอะไรหลายๆคนไม่รู้เยอะมากครับ คือถามใครผมเชื่อว่าส่วนมากเลยนะครับส่วนมากเลยครับผมว่าเกือบ 100% แหละ ไม่รู้สาเหตุของการเจ็บป่วยเรื่องของการเจ็บป่วยว่าเพราะอะไร นะครับบางคนคิดว่าอายุเยอะแล้วแก่แล้วก็ต้องป่วยเป็นธรรมดาแต่จริงๆแล้ว ไม่รู้นะครับไม่รู้จริงไงครับ และที่สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของโอเมก้า3เนี่ยน้อยมากนะครับที่จะรู้ว่า โอเมก้า3สำคัญกับชีวิตขนาดไหนนะครับจำเป็นกับชีวิตขนาดไหนนะตรงนี้ผมเชื่อว่า เกือบ 100% แล้วกันน้อยมากที่จะถ้าเกิดคนที่ไม่สนใจสุขภาพจริงๆเนี่ยไม่รู้เลย แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้นั่งคุยกับน้องขับรถกันมาด้วยกัน จริงๆจะคิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะหาภาพ พอดีเมื่อวานอ่านข้อความหนึ่ง นะฮะของผู้นำ บอกตัวนี้มาช่วยทีมงานชั้นที่ลึกลงไปและชั้นที่8ที่9นะฮะก็มาคิดอีกความรู้สึกผมที่เป็นคนที่ไม่ได้มองเรื่องของประโยชน์ของบริษัทเนี่ยโอเคก็เราก็ต้องการ ผลประโยชน์ที่อยู่ได้ด้วยนั่นแหละแต่ก็คิดถึงประโยชน์ในความรู้สึกว่าเราก็เคยเป็นผู้นำให้ทีมมันทะลุไปชั้น8ชั้น9เราจะไปเพิ่มตรงไหนถ้าเกิดเราจะเอาเงินของเราไปเพิ่มอีกมันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ไหวนะ คือความรู้สึกว่าอยากให้ได้เยอะๆอีกจะไปต่อชั้นที่8ชั้นที่9ชั้นที่10ยังไงนะครับก็มานั่งคุยกัน คือด้วยความอยากให้นะครับแต่ ไม่มีทางไหนเคยนั่งอันนี้คือนั่งคิดเล่นๆ กับน้องที่ไปด้วยกันนะครับหรือว่าเราลดค่าแนะนำแล้วไปจ่ายตรงนั้นเพิ่มมันก็ไม่ได้ผมว่าเขาไม่ยอมนั่งคือนั่งคิดด้วยความเป็นห่วงแล้วก็เลยมาสรุปดูตัวเลขจริงๆแล้วแผนของ OkHappy นะครับ7ชั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านที่เข้าใจนะครับวันนี้ โอเคชั้นที่ล้นไปครับนะชั้นที่ล้นไปเนี่ย แผนของ OkHappy ที่รองรับไว้เนี่ยมันคือมีการรองรับในเรื่องของการ roll up อยู่แล้ว7ชั้นถ้าเกิดทุกคนทำแบบตามระบบ 100% เนี่ย รายได้1รหัสเนี่ยแค่7ชั้น ถ้าเกิดมันมาแบบ 100% นะมันก็มาเท่าไหร่นะ600 ล้านเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมกำลังหาภาพอยู่ครับ โอเคครับ โทษทีครับพอดี ผมว่าผมชาร์จแบตเมื่อคืนแล้วคุณท่านได้ยินเสียงผมอยู่เนาะได้ยินไหมครับ ตอนนี้
ได้ยินค่ะท่านประธาน
โอเค โอเคครับ
ได้ยินค่ะ
ผมชาร์จแบตไปทั้งคืนผมคิดว่าแบตผมเข้าทำไมมันดับโอเคเลยถ่ายเชือกขอโทษด้วยนะครับโอเคนะครับต่อนะครับ งั้นโอ้โหเวอร์ชั่นใหม่ด้วยโทรศัพท์เครื่องนี้ เริ่มงงไปใหญ่โอเคนะครับ7ชั้นเนี่ยฝากผู้นำส่งภาพที่เป็น ตัวเลข7ชั้นในเรื่องของการขยายสร้างทีมงานเนี่ยที่ว่า1จาก10แล้วกันนะครับผมขออนุญาตเข้าห้องแชทด้วยฝากส่งนะครับพอดีมันอยู่ที่เครื่องแล้วก็แบตหมดนะครับ นี่ผมก็ชาร์จไว้ทั้งคืนทำไมไม่เข้า เดี๋ยวผมไปอยู่ล่างสุดเลยนะครับ ดูนะครับ เยอะมาก <laughs> อีกเครื่องนึงไม่ได้เข้านี่คือเรียกว่าต้องบอกว่าเยอะมากนะครับแชทกันแล้วก็ยังไม่ได้ลบออก โอเคเดี๋ยวนะ ผมจะพูดตรงนี้ให้ฟังนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ตึ๊บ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 
ส่งให้แล้วค่ะท่านประธานค่ะในห้องค่ะ
ส่งแล้วเนาะโอเค ได้ครับขอบคุณมากพอดีกำลังเลื่อนแชทเพราะว่ามันไปล่างสุดไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะผมหาก่อน ว่าเดี๋ยวจะแจกรางวัลก่อน แป๊บนะครับแป๊บนะครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ผมไม่ได้ละตรงนี้ก่อนโอเคโอเค เรามาดูนะครับขอบคุณโค้ชเก่งที่ส่งมาเห็นไหมครับว่ารายได้ของ OK Happy นะครับบางคนมองว่า7ชั้นเนี่ย ดูแล้วถ้าเกิดมันลึกๆลงไปกว่านั้นเนี่ยเราเสียผลประโยชน์หรือเปล่า นะครับจริงๆแล้วผลประโยชน์ถ้าเกิดพูดกันตามระบบถ้าเกิดมันเต็ม7ชั้นจริงๆแล้วเนี่ยที่เหลือนะครับที่เหลือ เกินลงไปเนี่ย เพื่อให้แผนแบบนี้นะครับเพื่อให้บริษัทอยู่ได้แบบมั่นคงยั่งยืนนะครับมันต้องเป็นแผนแบบนี้แหละแต่7ชั้นลองดูตัวเลขครับเห็นไหม กี่ร้อยล้านนะครับกี่หลักร้อยล้านเห็นไหม10 ล้าน100 ล้าน ในหนึ่งรหัสเนี่ยสามารถสร้างรายได้อันนี้คือถ้าเกิดมาแบบ 100% นะแต่จริงๆแล้ว 100% เนี่ย ชั้นที่7เนี่ยมีถึง100 ล้านรหัส ถูกต้องไหมครับ100 ล้านรหัสเนี่ยนะครับคูณด้วย6 บาทเนี่ยมัน600 ล้านแล้วเห็นไหมครับ600 ล้าน ตัวเลข600 ล้านใน100หนึ่งจริงๆ100 ล้านรหัสคนก็จะหมดประเทศแล้วนะครับ แต่ก็เป็นไปได้นะที่ คนจะซื้อซ้ำถึงไม่ต้องมีถึง7ชั้นหรอกเอาแค่สัก 100,000 รหัส 100,000 รหัสเนี่ยแล้วซื้อกินซื้อใช้ด้วยระบบ Reorder เนี่ย รายได้นะครับ600,000 6 ล้าน60 ล้าน600 ล้านเนี่ยเราขยายดู เป็นไปได้นะครับ ก็เลยมานั่งคิดคำนวณผมมันชอบวิเคราะห์ อีก ในความเป็นจริงนะครับสินค้าอย่างที่โค้ชเก่งพูดไปเบื้องต้นด้วยราคาที่ไม่แพงแบบนี้ครับเป็นไปได้เลยครับที่จะมี ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ย ซื้อทีละหลายชิ้นดังนั้นตัวเลขนะฮะที่เกิดขึ้นมันเป็นไปได้ถือว่าเยอะแล้ว แล้วบางคนอาจจะมองว่าแต่เมื่อวานผมไปคิดเองครับถ้าเกิดมันทะลุชั้นที่8ชั้นที่9ชั้นที่10ไปทำไงอยากเขาได้อีกอ่ะอยากให้ได้อีกกันน่ะจะทำยังไงหาทางจะทำช่องไหนแต่ถ้าเกิดจะให้ได้อีกแต่บริษัทก็อยู่ไม่ได้อีกนะครับดังนั้นต้องวินวินด้วยกันนะครูแต่ตัวเลขนะครับแต่ตัวเลขที่เห็นนะครับ ที่เห็นนะนี่คือตามทฤษฎีแต่ถ้าเกิดมันมาตามทฤษฎีเนี่ยถือว่าเยอะมากมหาศาลมากนะครับ7ชั้นเนี่ย600 ล้าน600 ล้านได้สักครึ่งนึงครับไม่ถึง600 ล้านถ้าเกิดมันมาสักครึ่งนึง300 ล้านครับพอไหมครับหรือว่ามาแค่ชั้นที่6 60 ล้านได้สัก30 ล้านได้สัก20 ล้านหรือว่าได้สัก1 ล้านเนี่ยก็สุดๆแล้วครับ กับชีวิตเราครับที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยระบบที่ OK Happy ออกแบบไว้แบบนี้ครับผมว่ามหาศาลแล้ว ดังนั้นเนี่ยแผนการตลาดแบบนี้นะครับหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะบางคนนะครับเมื่อวานฟังเพลงของพี่ระด้านะครับแม่ชอบมากนะครับ แผนแบบนี้แหละครับ ที่อยู่แบบมั่นคงยั่งยืน ยังไงก็จ่ายได้7ชั้นอย่างที่บอกว่าชั้นที่8ชั้นที่9ชั้นที่10ชั้นที่7ชั้นมีลึกๆครับบริษัทไม่ได้จ่ายแต่7ชั้นแค่เนี้ยแต่บริษัทอยู่ได้สมาชิก happy ทุกคน happy นะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะครับทุกท่านมีรายได้หลักล้านนะครับ2ล้านต่อเดือนเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแผนแบบอื่นนะมีซ้ายมีขวาเนี่ยมันจะสวิงไปสวิงมาถ้าเกิดมันเต็ม max ขนาดเนี้ย โอกาสที่จะจ่ายไม่ได้เนี่ยเห็นมีแทบทุกที่เลยต้องเพิ่มราคารถ PV แทบทั้งนั้นเลยครับ แต่วันนี้จะมา7ชั้นเต็มมาเลยครับเดือนละ600ล้าน มาเต็ม7ชั้น600ล้านครับระบบมันล็อกไว้แล้วครับ นะเมื่อวานพี่บอกว่าพี่เดด้าเพลงเนาะบอกว่า จ่ายได้แน่นอนเพราะ AI คำนวณอะไรประมาณนี้แต่เพลงพี่เดด้าไม่ได้นะครับได้ลองไว้นะ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านสบายใจได้1รหัสนะครับไม่ต้องไปทำหลายรหัสหรอกรหัสเดียวนะครับเข้าใจระบบของธุรกิจโอเคแฮปปี้นะครับก็สร้างรายได้ได้มหาศาลแล้วนะดังนั้นนะครับโอเคแฮปปี้ ถ้าเกิดทุกท่านเข้าใจคำว่าเข้าใจสำคัญมาก นะวันนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ก็ได้ยินอะไรมาเยอะแต่ไม่ได้สนใจบางคนว่าโอ้ยแผนโอเคปีอย่างโน้นอย่างนี้ไปไม่รอดอะไร ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่เพราะคุณอย่างที่บอกเพราะเขาไม่ได้อะไรครับเขาไม่ได้เปิดประตูเข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนพี่น้องทุกท่านนะครับเลยไม่รู้ครับรู้ไม่จริงนะรู้แค่ผิวเผินแค่รู้จักแต่รู้ไม่จริงแต่วันนี้ทุกท่านเข้ามารู้จักแล้วก็มารู้จริงและ นะโอเคแฮปปี้หัวใจคืออะไรครับสินค้านี่แหละครับ259นี่แหละ เขาไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวเขาไม่ได้ซื้อซ้ำที่ชิ้นเดียวราคาแบบนี้นะครับเขาจะซื้อซ้ำตลอดไปนะที่โค้ชเก่งบอกว่าเห็นมีลูกค้าที่ ซื้อ นะครับพันหลักพันนะครับกับเซซามินกับน้ำมันงา แต่พอมาเห็น259 บาทเขาไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวแล้วครับเขารู้ทำไมมันถูกมากซื้อแบบเทน้ำเทท่าเลย ใช่ไหมครับดังนั้นผลตรงนี้แหละครับที่จะมาสู่ในเรื่องของแผนการตลาด ไม่ต้องถึง7ชั้นก็ได้ครับเราก็สร้างรายได้อย่างมหาศาลแล้วถ้าเกิดเราเข้าใจครับวันนี้อย่างที่บอกว่าสมาชิกอยู่ดีบริษัทอยู่ได้เนี่ยเราก็จะอยู่ดีด้วยกันทั้งคู่ในอนาคตเราก็สำเร็จด้วยกันทั้งคู่แต่ที่สำคัญเราคุ้มเลยครับที่เข้าได้มาฟังเรียนรู้แบบนี้ทุกวันทุกเช้าในเรื่องของสุขภาพอย่างน้อยเรามีกำไรนะครับ ถึงวันนี้เราป่วย แต่เรามีวิธีที่จะดูแลสุขภาพให้เรา เป็นแค่คนเคยป่วยได้ ใช่ไหมครับมีวิธีที่จะดูแลสุขภาพในอนาคตให้เราแข็งแรงได้ด้วยเรื่องของการกินได้รู้จักโอเมก้า3นะนี่คือเราคุ้มและเรามีกำไรชีวิตแล้วครับ เรื่องสุขภาพสำคัญนะแล้วก็จับประเด็นของโค้ชเก่งพูดอีกเมื่อกี้นะฮะโค้ชเก่งบอกว่าทีแรกไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับยังไม่ค่อยมีใครมาซื้อแต่ ทุกท่านได้ยินอะไรที่โค้ชเก่งพูดไหมเห็นจุดหนึ่งโค้ชเก่งพูดไหมครับ ว่าทำไมคนเริ่มเข้ามาซื้อเข้ามาสั่งเข้ามาเชื่อมั่นกับโค้ชเก่ง เพราะโค้ชเก่ง เป็นยังไงครับเมื่อกี้ขออนุญาตนะครับพอดีเอา เรื่องราวของโค้ชเก่งที่ได้ฟังเพราะโค้ชเก่งทำไมครับ โค้ชบ้าไปเลยจ้าโค้ชบ้าไปเลยจ้าแต่เปิดไป2หัดรวม7ชิ้นเห็นไหมเปิด2หัดรวม7ชิ้น ที่โค้ชเก่งพูดเบื้องต้นใครได้เข้ามาฟังเบื้องต้นไหมครับทำไม ลูกค้าของโค้ชเก่ง เริ่มเข้ามาซื้อแล้วเริ่มเข้ามาสั่งกับโค้ชเก่ง ใช่ไหมเพราะว่าโค้ชเก่งนะครับเพราะว่าโค้ชเก่งเนี่ย หนึ่งนะครับมุ่งมั่นตั้งใจยืนหยัดนะครับ คือ วันนี้ประกาศตัวไปแล้วว่าฉันทำโอเคปี้ฉันทำธุรกิจโอเคปี้ฉันขายวีออยนะครับฉันกินวีออยฉันใช้เซรั่มอะไรก็แล้วแต่ ทำให้คนที่เห็นนะครับ เชื่อมั่นว่าโค้ชเก่งทำจริงนะครับเอาจริงกับโอเคปี้มีสินค้าที่ใช้แล้วดีจริงแบบนี้ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับโค้ชเก่งมีแต่เรื่องราวของโอเคแฮปปี้ อันนี้คือความเขาเรียกว่า มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็โฟกัสนี่แหละครับ โฟกัส จับให้อยู่แล้วว่าที่นี่แหละใช่แล้วเห็นไหมวันนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าผู้นำหลายๆท่านนะครับที่ยืนหยัดปักหลักนะครับเรียกว่าหยุดธุดงค์นะครับหยุดธุดงค์ได้แล้วนะครับอยู่ที่เชื่อมั่นแล้วโอเคแฮปปี้เนี่ยพาสำเร็จได้เห็นไหมครับอย่างที่โค้ชเก่งบอกทำไมหลายๆคนเพื่อนหลายๆคนเริ่มเข้ามาหาโค้ชเก่งเอง นะเพราะว่า อย่าง พี่นิดาอย่างเงี้ยทำไมผู้นำนะครับเริ่มเข้ามาหาเองและ อีกหลายๆท่านนะครับที่โพสต์อยู่ทุกวันนะครับอาจารย์ไก่เอ่ยนะครับหลายๆท่านเอ่ยนะครับครูบีเอ่ย ทุกคนเริ่มเข้ามาหาเองผู้นำเริ่มเข้ามาหาเองมาถามเอ๊ะทำไม1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนจน7 เดือน8 เดือนผ่านมาเนี่ย อะไรก็ยังโอเคแฮปปี้ยังโอเคแฮปปี้อยู่ เริ่มเข้ามาหาเริ่มเป็นแม่เรียกอะไรนะแม่เหล็กดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาเอง อันนี้คือเรื่องของการโฟกัสความมุ่งมั่น นะเขาจะเข้ามาหาเราเองแล้วก็เมื่อเขาได้ลองดูก็ได้ลองใช้สินค้าพอใช้แล้วติดใจอ้าวมันดีจริงนี่มันไม่แพงเลยนี่พอเขาเริ่มมารู้จริงตรงนี้นะครับมันจะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของเราคือการโฟกัสนี่แหละครับสำคัญมากเหมือนผมครับทำไมวันนี้ผมถึงกล้านะครับที่จะสละเขาเรียกว่าสละเรืออีกหนึ่งลำแล้วมาใส่นั่งเรือลำใหญ่เป็นหัวเรือพาทุกท่านที่จะขึ้นฝั่งไปสู่ความสุขความสำเร็จด้วยกันดังนั้นคือการโฟกัสนี่แหละครับสำคัญมากนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านนะครับเห็นแล้วนะครับรู้จริงและที่โอเคปี้ พร้อมและที่จะสำเร็จไปด้วยกันทุกคนนะครับกับโอเคปี้โอเคนะครับเบื้องต้นพูดคุยทักทายประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวช่วง 19 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวไปคุยกับผมกันยาวๆนะครับช่วงค่ำด้วยโอเคพูดบ้าไปเลยจ้าโอเคสวัสดีครับ นะครับโอเค64 ล้านท่านนะครับวันนี้ในเรื่องราวของสุขภาพ 7:31 น.นะครับ ท่านที่ได้รับรางวัลนะอย่าลืมคูปองเมื่อวานนี้นะครับ แจ้งรับรางวัล กับที่บริษัทได้เลยนะครับยินดีด้วยกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับยินดีด้วย ส่วนเช้านี้รางวัลที่จะมอบให้กับทุกท่านเหมือนเดิมนะวันนี้แจกเป็นกาแฟ2ท่านก่อนแล้วกันท่านที่เข้ามาเร็วแจกเร็วนะครับจะได้เข้ามาฟังกันเร็วๆนะครับโอเคแจกก่อน2รางวัลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ระบายเหมือนเดิมอ่ะผมนั่งรอได้นะระบายไม่เยอะเลยนะครับพิมพ์มาเยอะๆเลยก็ได้ ยิ้มก่อนยิ้มมีความสุขยิ้มอ่ะลองยิ้มเนี่ยยิ้มผมยิ้มก่อนนะดีไหมโอเคยิ้มก่อนก็บอกว่ายิ้มปุ๊บเนี่ย ปากยิ้มใจมันจะยิ้มยิ้มก่อนครับยิ้มก่อนยิ้มนะยิ้มอยู่ที่บ้านด้วยฟังแล้วก็ยิ้มด้วยยิ้ม หัวเราะด้วยก็ได้นะครับเนี่ยเขาว่านะแค่เรามีความสุขว่าเรายิ้มแล้วนะครับยิ้มมีความสุขยิ้มฉันมีความสุขแค่คิดแค่นี้เริ่มต้นนะ ใครมีความรู้สึกดีไหมรู้สึกดีกันไหมถ้าเกิดลองยิ้มยิ้มแล้วก็ <laughs> หัวเราะเนี่ยยิ้มมีความลองยิ้มแล้วก็ลองนึกถึงหน้าผมก็ได้นึกถึงหน้าคุณนำนึกถึงทุกคนได้มันมีความสุขเลยนะครับถ้าเกิดผมว่าได้เจอยังคิดถึงแล้วอยากให้แม่พอโอไมครอนมาอะไรนะไอรวมมิตรมาอย่างเงี้ยมาแกอยากให้ได้เจอกันอยากจะจัดจริงๆแต่ไม่อยากยังไม่อยากเสี่ยงนะครับที่จะ แต่ได้เจอกันแน่นอนนะครับคิดถึงวันนั้นเลยนะครับโอเคยิ้มอย่างมีความสุขอ่ะ อาจจะพิมพ์นะยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็พิมพ์ระบายความสุขเหมือนเดิมนะครับระบายความสุขระบายความฝันนะครับอัดอั้นมานานแล้วโอ้โหมาเจอโอเคแฮปปี้นี่ มันที่สุดแล้วอ่ะตั้งแต่เคยทำเครือข่ายมารางวัลก็ได้ นะครับความรู้ก็ได้รายได้ก็มีโอ้ระบายมาหน่อยอ่ะระบายมาครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นจากตุ๊กตาผมนะผมส่งตุ๊กตาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผม อ่ะ เริ่มระบายก็ได้เลยระบายความสุขของเราออกมานะครับ ระบายความสุขมาก่อนเช้าๆนะครับมีรอยยิ้มนะครับยิ้มยิ้มยิ้มนะครับเดี๋ยวก็มาฟังสาระความรู้จากคุณหมอแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงหัวเราะจากคุณหมอคุณหมอผมก็หัวเราะน่ารักนะครับฟังแล้วก็ยิ้มได้ยิ้มตามไปด้วยนะระบายความสุขมาก่อนยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็ระบายความสุขระบายความฝันมานะครับที่นี่แหละแน่นอนอีกไม่นานนะเชื่อฉันมั่นใจเลยฉันจะมีทีมงานเป็นหมื่นคน 20,000 คน 30,000 คนแสนคนจะซื้อกันคนละ3ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น5ชิ้น10ชิ้นไปลองคูณตัวเลขดูสิมันเป็นไปได้นะฉันจะได้เดือนละหลักล้านกับโอเคปี้มันง่ายมากเลยนะฉันจะไม่ไปไหนแล้วฉันจะที่นี่แหละมันง่ายที่สุดแล้วนะครับทำที่นี่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วนะครับที่นี่มันโคตรง่ายเลยครับอันนี้ พี่ดีเจสาวก็ได้พูดไว้ได้พูดคำว่าโคตรง่ายไม่ได้พูดเลยเนาะโอเค นะครับพี่ดีเจสาวบอกไว้ว่าทำโอเคแฮปปี้ไม่ได้นะครับไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วนะครับมันง่ายที่สุดแล้วโอเคแฮปปี้นะครับ ยิ้มระบายมีความสุขนะครับมีความสุขยิ้มด้วยนะครับยิ้มแล้วก็พิมพ์ไปด้วยนะฟังเสียงผมไปด้วย แจกสองท่านก่อน ทุกเช้านะครับใครจะได้รับกาแฟยิ้มยิ้มมีความสุขนะครับทุกครั้งจากคำขอบคุณง่ายนะของคนที่หายป่วย มัน fulfill เข้าใจคำว่า fulfill ไหมภาษาของโค้ชอ้อยเนี่ยมัน fulfill นะคนที่หายป่วยผมบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ได้สัมผัสกับคนที่เขามีปัญหาสุขภาพผมเนี่ยไปหยดแผล ไปหยดโอเมก้า3ใส่แผลเบาหวานเห็นแผลเบาหวานเขาแห้งแผลเขาดีขึ้นนะหรือว่าได้ยินที่เขาทักไลน์มาบอกว่า โหขนาดเป็นหมอนะ ทั้งครอบครัวเป็นเบาหวานน่ะหมอ มีคลินิกอ่ะ เอาเบาหวานไม่อยู่อ่ะนี่ดูอ่ะนะแต่ถ้ากินโอเมก้า3แล้วเขาบอกว่าตอนนี้แม่กลับมาถางหญ้า ถากหญ้าหน้าบ้านได้แล้วมานั่งถากหญ้าได้เงี้ยคือความรู้สึกแบบนี้ครับลองดูครับมันจะ fulfill อย่างที่โค้ชใจอ้อยบอกแบบนั้นเลยนะครับแบบนั้นเลยนะยิ้มยิ้มยิ้มมีความสุขมีสุขภาพดีมีรายได้ด้วยยิ้มยิ้มมีความสุขกันนะครับ72ล้านท่านนะครับโอเคเดี๋ยวเมื่อวานนี้เสริมกับ โค้ชแม่หญิงนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมทำคลิปส่งไปแล้วแต่เตรียมแล้วครับเดี๋ยวก็ตัดต่อนิดนึงท่านที่พร้อมจะยิง ad นะเดี๋ยว ผมจะให้ จริงๆในเรื่องของการยิง ad เนี่ยเมื่อวานโค้ชหญิงพูดเรื่องของบัตรเครดิตนะครับจริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้บัตรเครดิตส่วนตัวนะเปิดบัตรใหม่ครับเป็นบัตรธนาคารของกรุงเทพหรือว่ากสิกรนะแต่หลักๆจะเป็นกสิกรครับเปิดใหม่เปิดแบบระบบออนไลน์เพื่อไว้ยิง ad ใช้บัตรโดยเฉพาะแล้วเติมเงินเข้าไปเติมเงินเข้าไปนะครับอย่าใช้บัตรเครดิตดีที่สุดไม่แนะนำให้ใช้บัตรเครดิตนะครับเดี๋ยวตรงนั้นถึงค่อยว่ากันนะนั้นพี่โค้ชแม่หญิงมาเสริมถือว่าดีมากนั้นระวังเรื่องบัตรเครดิตนะครับเราจะไม่ใช้ในการยิง ad แล้วมาเปิดบัญชีใหม่เลยนะครับของกสิกรนะครับ ยิ้มยิ้มมีความสุขโควิดจากเราไปแล้วดีใจไปหาคนอื่นได้กินกระชายของโอเค โควิดจากเราไปแล้วคือเรากินกระชายเรากินโอเมก้า3ไปหาคนอื่นแล้วไม่มาหาเราอ๋อยิ้มเลยเรามีความสุขนะครับยิ้มยิ้มสวัสดีท่านผู้นำนะครับผู้มั่งคั่งร่ำรวยอ่ะฮะ100 ล้านอ่ะพิมพ์มาแค่ครั้งเดียวนะคนละ1ครั้งนะเดี๋ยวแจกรางวัลนะครับแจกรางวัลนะครับกาแฟสองท่านก่อนจะพบคุณหมอเนาะ ยิ้มยิ้มมีความสุขที่ได้มาเจอโอเคปี้ระบายความสุขระบายความฝันด้วยนะฉันมั่นใจเลยเนี่ยโอเคปี้นะ ทำให้ฉัน มี100 ล้านแน่นอนแบบเสียงแบตผมจะหมดตกใจคุณแบตหมดมันเชื่อไม่ชัดไม่เข้านะครับมันคือลืมดูโอเค เดี๋ยวหมดปิดก่อนโอเค ฉันโชคดีมาเจอโอเคปี้นะครับ โค้ชแก้วนี่ก็ตอนแรกที่แรกจำได้นะว่าอยู่เยอรมันนะครับตอนนี้กลับมาอยู่ไทยหรือยังเอ่ย ฉันดีพร้อมส่งต่อให้พี่น้องในครอบครัวมีความสุขคนข้างตัวสุขภาพดีราคาก็ดีถูกกินตลอดไปแน่นอนเห็นไหมเนี่ยเราพอมารู้จักเรามารู้จักแล้วมารู้จริงเรื่องราวของโอเมก้า3เรื่องราวของสินค้าของโอเคปี้อย่างน้อยผมเชื่อว่าท่านที่เข้ามาฟังทุกวันทุกวันครับ ผมว่าห่วงใยตัวเองละอยากจะดูแลตัวเองแล้วพออยากจะดูแลตัวเองแล้วปุ๊บนะครับก็นึกถึงคนข้างๆคิดถึงแฟนนะครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงลูกนะครับอย่างลูกชายเงี้ยจะหยดให้ก่อนนอนทุกคืนนะครับก็กินคืออ้าปากต้องแบบเหมือนแม่เขาจะคุณแม่ได้หยดใส่ปากให้ทุกคืนนะครับเหมือนลูกนกอ่ะนะครับต้องทานแบบเนี้ยพอเรารู้ว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ต้องบังคับให้ทานกัน ให้ได้กินกัน โอเคนะครับ
ท่านประธานคะป้าขอคุยนิดนึง
ครับผม
เมื่อวานนี้
ครับ
เดินสะดุดหกล้มกระแป๋งแตกแล้วก็มือไปค้ำต้นไม้เข่าบวมค่ะเลยตัดสินใจกินวีออยเยอะเลยสามหลอดเลยค่ะแล้วก็ทา
ครับ
วันนี้เดินได้หายค่ะดีใจจังค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับแม่กูต้องระวังหน่อยนะครับแม่กู บวบแล้วก็เอาทาเอาวีออยทาด้วยใช่ไหมครับ
ระวังแล้วแต่ก็แก่นะมันก็เป็นค่ะ
ไม่เป็นไรครับแม่ครูเห็นไหมเขาเรียกว่า วีออยเขากำหนดหรือเปล่ากำหนดให้แม่ครูใช้อะไรเงี้ยพอทุกท่านได้ยินปุ๊บเนี่ย โอ้โหนี่วีออยดีขนาดนี้แม่ครูอัด3หลอดเลยแล้วก็ดีขึ้นชั่วข้ามคืนแบบเนี้ยจะได้มีเรื่องมาเล่านะครับแต่อย่ามาเล่าเรื่องแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมแม่ครูอย่าให้เกิดอีกดีกว่าแต่ที่สำคัญนะครับแม่ครูมาเล่าเนี่ยเห็นไหมเชื่อมั่นแล้วนะครับว่าแม่ครูใช้วีออยเดินได้เลยเห็นไหมนี่คือผลลัพธ์ของวีออยขอบคุณแม่ครูมากนะครับยังไงก็ให้หายไวๆนะครับแล้วก็ไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้กับแม่ครูอีกนะครับ โอเค
หายแล้วค่ะเดินคล่องแล้วแม่ครูเดินคล่องแล้วค่ะไม่ปวดไม่เจ็บเลยค่ะ
เดินคล่องแล้ว เห็นไหมไม่ปวดไม่เจ็บเพราะวีออยนะครับเพราะโอเมก้า3ถ้าเกิดเพราะว่าโอเมก้า3อยู่ข้างกายแม่ครูตลอดนะครับและอีกอย่างผมว่าแม่ครูทานทุกวันด้วยนะครับอย่างน้อยเจ็บมันก็เจ็บไม่นานนะครับโอเคเป็นห่วงแม่ครูนะครับ อ่ะโอเคอ่ะแจกกันนะครับสองท่านนะครับผมเขี่ยเจอท่านใดก็เอาตามนั้นนะครับผมก็เขี่ยจิ้มเขี่ยลองจิ้มหลับตาจิ้มนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เจอคุณสุรเดชหนึ่งท่านนะครับ ผมเขี่ยอีกนิดนึงนะครับเขี่ย นะครับผมปุ๊บข้างบนไหนสุด หาบนสุดก่อนนะครับปึ๊บเขี่ยแถวข้างบนบ้าง ยินดีทั้งสองท่านนี้ผมว่าท่านนี้นี่นะครับถ้าเกิดรู้ว่าเป็นท่านเนี่ย ผมว่าจะต้องมีเสียงอะไรมาที่แบบ เดี๋ยวค่อยฟังเสียงแล้วกันผมมั่นใจนะครับ <laughs> ยินดีกับพี่สุรเดชกับแม่แดงนะครับได้รับรางวัลกาแฟเช้านี้กาแฟท่านละ10 ซองนะครับ จะได้ยินเสียงไหม กาแฟเกินยิ้มนะครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานมากเลยครับ
ครับผมยินดีครับการยิ้ม ท่านละ10 ซองนะเช้านี้ครับ ยังไงแจ้งนะครับมาที่ LINE Support ด้วยตัวเองได้เลยนะ10 ซองนะครับ วันนี้วันที่16ใช่ไหมถูกต้องนี่16เนาะ โอเควันนี้วันเสี่ยงโชคเหรอวันนี้ ผมไม่ค่อยได้
ใช่ครับท่านประธานวันพรุ่งนี้ครับ
โอเควันนี้เราจะโชคเราจะมีความสุขเราจะโชคดีกันนะครับตอนนี้ได้รางวัลวันนี้ซื้อเลขเลยนะครับเดี๋ยววันที่ปี65โอเค ยินดีมากยินดีด้วยนะครับหวยออกโอเค ช่วงนี้นะครับเติมเต็มนะครับรอยยิ้มเสียงหัวเราะคุณหมอมีแน่นอน
ยังไม่ออกค่ะวันนี้วันครูเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับเป็นไปได้ยังไงเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงแม่แดงเนี่ย พี่แดงหรือว่าพี่แดงไม่รู้ตัวหรือว่ายังไม่ได้ยินเสียงว่าตัวเองได้รางวัลหรือเปล่าปกติจะต้องเจียวจ้าวแล้วนะครับโอเคครับตรงนี้ครับกดหัวใจรัวๆครับต้อนรับคุณหมอของเราคุณหมอตุ๋ยนะครับคุณระดานะครับพบกับพี่น้องครอบครัวโอเคพี่ได้เลยครับเชิญคุณหมอครับ
เสียงแม่ครูค่ะ เมื่อกี้เสียงแม่ครู